สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่จะเอาโจทย์ implicit differentiation นะครับ หรือการดิฟโดยปริยายมาฝึกกับน้องทั้งหมด สี่ ข้อนะฮะ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะพี่แล้วไอ้ implicit หรือการดิฟโดยปริยายคืออะไรใช่ไหมฮะ พี่ทบทวนให้น้องเร็วๆเลยนะครับ ถ้าเกิดน้องพูดถึง implicit นะฮะ implicit differentiation นะ พี่เขียนย่อๆว่า implicit diff แล้วกันนะฮะ น้องจำไว้เลยค่ะว่าไอ้ implicit differentiation เนี่ย จริงๆแล้วมันก็คือการหานะฮะ การหา dy by dx นะครับ ก็คือการหาการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x นะครับ เมื่อโจทย์ให้ fxy เท่ากับศูนย์โอเคไหมฉะนั้นถ้าเกิดน้องสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะต่างกับปกติที่เราทำมานะฮะ ปกติที่เราทำมาเวลาน้องหา dy by dx โจทย์จะให้อะไรมาลูก โจทย์จะให้ฟังก์ชัน y เท่ากับ fx ใช่ไหมครับ แล้วพอน้องดิฟตัวนี้ปุ๊บ น้องก็จะได้คำตอบตัวนี้เลย นึกออกไหมไอตัวนี้ก็คือกรณีปกติใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีไม่ปกติก็คือกรณีนี้จ้ะ ถ้าน้องมี fxy เท่ากับศูนย์น้องจะหาว่าเฮ้ย dy by dx เป็นเท่าไหร่ น้องจะสามารถหาได้ด้วยวิธีที่เรียกว่า implicit differentiation นะฮะ ทีนี้ implicit differentiation ทำยังไงนะครับทำยังไง ไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าลูก น้องมาเรียนจากโจทย์เลยนะครับ และอย่างที่เหมือนเดิมเลยนะฮะ อย่างที่เราพูดไปแล้วในหลาย ๆ คลิปนะลูก ถ้าเกิดน้องทำโจทย์ตามพี่แล้วน้องรู้สึกว่าเฮ้ยยากทำไม่ได้ หรือมี concept ตรงไหนไม่เข้าใจ น้องต้องเป็นไงลูก กลับไปทบทวนอย่างด่วน ๆ เลยนะ แล้วแคลมหาลัยเราจะได้ผ่านไปด้วยกันนะฮะ อ่ะ ทีนี้น้องมาดูตัวอย่างดีกว่าค่ะ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้เลยลูก ถ้าเกิดสมมตินะครับ พี่มี x กำลังสองนะครับ บวก y กำลังสองเท่ากับสองนะฮะ พี่จะหาว่าเนี่ย dy by dx เป็นเท่าไหร่นะครับ dy by dx เป็นเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดน้องหาปกติ บางคนอาจจะบอกพี่ว่าพี่ งั้นหนูจัดรูปตัวนี้ให้เป็น y เท่ากับ something ได้ไหมนะฮะ พี่บอกเลยจ้ะว่าน้องอาจจะทำได้เหมือนกันนะครับ แต่แต่ถ้าเกิดน้องไปนั่งจัดรูปอย่างนั้นอาจจะเกิดความยุ่งยาก ฉะนั้นเราจะดิฟข้อนี้ด้วยวิธี implicit กันนะครับ ทีนี้ดิฟด้วยวิธี implicit ทำยังไง ง่ายๆเลยค่ะลูก ถ้าเกิดน้องมี x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับสองนะครับ แล้วน้องอยากจะหาว่าเนี่ยเฮ้ย dy by dx เป็นเท่าไหร่ หลักการที่ง่ายที่สุดก็คืออะไรลูก น้องก็แค่เป็นไงครับ ใส่ d by dx เข้าไปเลยนะฮะ น้องก็แค่ใส่ d by dx เข้าไปทั้งสองข้าง ฐานพี่ว่าไอ้นี่เป็น common sense ใช่ไหมลูก ถ้าน้องมีตัวนี้กับตัวนี้เท่ากัน ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของ สอง ตัวนี้เทียบกับ x ก็ต้องเป็นไงลูก เท่ากันด้วยใช่ไหมคะ ฉะนั้นน้องใส่ตัวนี้เข้าไปได้เลย แล้วพอน้องใส่ตัวนี้เข้าไปปั๊บเนี่ย น้องจะหาว่าเฮ้ย ซ้ายมือ ซ้ายมือผลดิฟเป็นเท่าไหร่หาได้ไหม หาได้นะครับ น้องก็แค่เอาดิฟตัวนี้เป็นไงลูก กระจายเข้าไปนะครับ แล้วพอน้องเอาดิฟกระจายเข้าไปปั๊บ เห็นไหมคะ ซ้ายมือดิฟ x กำลังสองน้องก็ได้เลยลูก สอง x ใช่ไหมครับ กำลังสองตกลงมาเลขชี้กำลังลดลงไปหนึ่งนะครับฉะนั้น diff x กำลังสองเทียบกับ x น้องก็ได้ สอง เอ็กซ์ นะครับบวกกับตัวที่สองค่ะ diff y กำลังสองเทียบกับ x เป็นเท่าไหร่นะฮะแล้วพอน้องจะ diff y กำลังสองเทียบกับ x แน่นอนที่สุดน้องต้อง diff y กำลังสองเทียบกับ y ก่อน ซึ่งน้องก็ได้ สอง วาย ใช่ไหมครับเสร็จแล้วน้องก็ค่อยคูณกับอะไรลูก dy by dx นึกออกใช่ไหมไอตัวเนี้ยเราสามารถ diff ได้ด้วย chain rule ทันพี่นะฉะนั้นน้องจะทันทีนะลูกเป็นซ้ายมือเท่ากับตัวนี้นะครับในขณะที่ขวามือค่ะลูกขวามือ diff สอง diff ค่าคงที่ได้อะไรได้ศูนย์นะจ๊ะแล้วพอน้องได้ตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ยน้องจะหาว่าเฮ้ย dy by dx เป็นเท่าไหร่หาได้ยังได้แล้วนะครับคิดเลขเลยค่ะ สอง เอ็กซ์ บวกอยู่ย้ายไปลบใช่ไหมครับนี่คิดทันพี่นะบวกอยู่ย้ายไปลบ สอง วาย คูณอยู่เป็นไงลูกย้ายไปหารนะฮะ สอง วาย คูณอยู่ย้ายไปหารแล้วพอน้องหารกันปั๊บน้องก็ได้ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ลูกเป็นลบ x บวก y โทษค่ะลบ x ส่วน y ทันพี่นะจบเนี่ยน้องก็ได้ตัวเนี้ยเป็นคำตอบนะฮะฉะนั้นวิธีการ diff implicit มันก็คือวิธีนี้เลยมันก็คือวิธีที่น้องเป็นไงลูกใส่ diff เข้าไปทั้งสองข้างนะครับใส่ diff เข้าไปทั้งสองข้างนะอ่ะฉะนั้นข้อหนึ่งก็ผ่านไปนะครับแล้วพอน้องได้ข้อหนึ่งเสร็จปุ๊บถัดมาค่ะมาดูข้อสองนะครับมาดูข้อสองนะข้อสองลองใหม่อีกทีหนึ่งแล้วกันให้น้องแม่นๆนิ่งๆเลยนะครับถ้าเกิดสมมติพี่มี สอง วาย กำลังสามนะฮะบวกกับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองนะจ๊ะแล้วก็ลบ y นะครับแล้วพี่บอกว่าตัวนี้เท่ากับ x กำลังหกนะฮะแล้วพี่ถามน้องว่าเฮ้ยแล้วแบบเนี้ย dy by dx เป็นเท่าไหร่นะครับ dy by dx เป็นเท่าไหร่แล้วน้องเห็นทันทีนะครับว่าข้อนี้ถ้าน้องไปจัดรูปให้ y เท่ากับ something ในรูปของ x มันจัดไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วพอจัดไม่ได้ปุ๊บน้องจะหาว่าเนี่ย dy by dx เป็นเท่าไหร่น้องก็เป็นไงจ๊ะใช้ implicit differentiation เข้ามาช่วยได้เลยนึกออกเนอะฉะนั้นน้องจะได้ทันทีค่ะเป็นซ้ายมืออ่าพี่เขียนก่อนซ้ายมือ สี่ วาย กำลังสามนะครับบวก สี่ เอ็กซ์ กำลังสองลบ y นะครับเท่ากับขวามือขวามือคืออะไรลูก x กำลังหกใช่ไหมแล้วพอน้องมีสองตัวนี้เท่ากันปั๊บแน่นอนที่สุดเลยลูก d by dx ของสองตัวนี้ d by dx ของสองตัวนี้ต้องเป็นไงลูกต้องเท่ากันด้วยใช่ไหมคะแล้วพอน้องใส่ตัวนี้เข้าไปปุ๊บอ่าจบแล้วค่ะน้องจะหาว่า dy by dx เป็นเท่าไหร่น้องก็เป็นไงลูก diff ฝั่งซ้ายแล้วก็ diff ฝั่งขวาใช่ไหมจ๊ะแล้วพอน้อง diff ฝั่งซ้าย diff ฝั่งซ้าย diff เป็นไงลูก diff กระจายบวกลบได้ใช่ไหมครับฉะนั้นน้องก็ diff ใส่ทุกตัวเลยค่ะและ diff ตัวแรกก่อนลูก diff สอง วาย กำลังสามเทียบกับ x เป็นเท่าไหร่น้องก็ต้อง diff ตัวนี้เทียบกับ y ก่อนใช่ไหมและ diff สอง วาย กำลังสามเทียบกับ y ได้อะไรลูกได้ หก วาย กำลังสองทันนะคะสามตบลงมาเลขชี้กำลังลดลงไปหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็คูณกับอะไรจ๊ะ dy by dx ทันไหมฉะนั้น diff ตัวแรกน้องได้ตัวนี้นะครับ แล้วก็บวกกับ diff ตัวที่สองค่ะลูก diff สี่ เอ็กซ์ กำลังสองเทียบกับ x น้องก็ได้ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ลูก แปด เอ็กซ์ ใช่ไหมคะเลขชี้กำลังตบลงมาเลขยกกำลังลดลงไปหนึ่งนะครับแล้วก็ลบตัวสุดท้ายค่ะ diff y เทียบกับ x น้องก็ได้อะไรลูกน้องก็ได้ diff y by dx ใช่ไหมครับชั้นซ้ายมือน้องได้ตัวนี้แล้วเสร็จแล้วตัวนี้เท่ากับขวามือค่ะลูกขวามือก็คืออะไรจ๊ะ diff x กำลังหกและ diff x กำลังหกน้องก็ได้อะไรลูก หก เอ็กซ์ กำลังห้าใช่ไหมครับหกตบลงมาเลขชี้กำลังลดลงไปหนึ่งนะจ๊ะแล้วพอน้องได้บรรทัดนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บน้องจะหาว่าเฮ้ยแล้ว dy by dx เป็นเท่าไหร่น้องหาได้ยังได้แล้วใช่ไหมคะน้องก็แค่เป็นไงลูกน้องก็แค่รวบสองตัวนี้เข้ามาคิดด้วยกันนะครับแล้วพอน้องเอาตัวนี้ลบตัวนี้ทุกท่านเห็นทันทีลูกว่า dy by dx คืออะไรครับคือตัวร่วมใช่ไหมคะฉะนั้น dy by dx น้องดึงออกมาแล้วพอดึงออกมาปุ๊บในวงเล็บก็เหลืออะไรจ๊ะ หก วาย กำลังสองลบหนึ่งใช่ไหมคะทันพี่ไหมในขณะที่ตัวนี้ค่ะลูกตัวนี้บวก แปด เอ็กซ์ บวก แปด เอ็กซ์ น้องก็เป็นไงลูกย้ายไปลบใช่ไหมคะย้ายข้างไปเลยไปลบนะฉะนั้นน้องจะทันทีค่ะเป็นขวามือก็คือเท่าไหร่ลูก หก เอ็กซ์ กำลังห้าแล้วก็ลบกับอะไรจ๊ะลบกับ แปด เอ็กซ์ ใช่ไหมคะแล้วพอตัวเองได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บจบแล้วจ้ะน้องจะหาว่า dy by dx เป็นเท่าไหร่หาได้ยังได้แล้วเนี่ยน้องก็แค่ย้ายตัวนี้ลงไปหารใช่ไหมแล้วพอน้องย้ายตัวนี้ลงไปหารปั๊บเนี่ยชั้นน้องจะได้ทันทีจ้ะเป็น dy by dx ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่คะ หก เอ็กซ์ กำลังห้าลบ แปด เอ็กซ์ แล้วก็หารด้วยอะไรลูก หก วาย กำลังสองลบหนึ่งนะคะจบเนี่ยน้องก็ได้ตัวนี้เป็นคำตอบ โอเคไหมฉะนั้นหลักการ implicit หลักการ diff แบบ implicit ง่ายๆน้องก็แค่เป็นไงจ๊ะ take d by dx เข้าไปทั้งสองด้านเลยโอเคนะคะตรงนี้ผ่านเนอะอ่ะแล้วพอน้องได้ข้อนี้เสร็จปุ๊บถัดมาค่ะถัดมามาดูข้อสามบ้างนะครับมาดูข้อสามบ้างนะข้อสามข้อสามเอาให้มันซับซ้อนขึ้นนิดหนึ่งแล้วกันจ้ะสมมติสมมติพี่บอกว่าพี่บอกว่าอ่าพี่มีนี้แล้วกันลูก e กำลัง x นะครับแล้วก็ลบกับ sin y นะฮะแล้วพี่มีตัวนี้เท่ากับ x นะฮะพี่มีตัวนี้เท่ากับ x เสร็จแล้วเหมือนเดิมเลยจ้ะพี่ถามว่าเฮ้ยแล้ว dy by dx เป็นเท่าไหร่ใช่ไหม dy by dx เป็นเท่าไหร่แล้วพอน้องจะหาว่า dy by dx เป็นเท่าไหร่น้องหาได้ปะใช่ไหมคะน้องก็เป็นไงลูกเหมือนเดิมค่ะ diff แบบ implicit ใช่ป่ะ diff แบบ implicit ฉะนั้นโจทย์ตัวนี้อ่าโจทย์ตัวนี้พี่ก๊อปลงมาก่อนปึ้งนะคะแล้วถ้าน้องมีสองตัวนี้เท่ากันน้องมีสองตัวนี้เท่ากันฉะนั้นแน่นอนที่สุด d by dx ของสองตัวนี้ก็ต้องเป็นไงลูกเท่ากันด้วย โอเคไหม แล้วพอน้องได้ตัวนี้เท่ากันปั๊บ อ่า น้องจะหาว่า dy by dx เป็นเท่าไหร่ น้องก็เป็นไงจ๊ะ ดิฟทั้งสองข้างใช่ไหมฮะ ดิฟไปเลยทั้งสองข้าง และดิฟนี้เป็นไง กระจายเข้าไปได้ใช่ไหมคะ แล้วพอน้องกระจายดิฟเข้าไปปุ๊บ ดิฟ e กำลัง x เทียบกับ x น้องก็ได้ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ลูก e กำลัง x ใช่ไหมครับ แล้วก็ลบกับตัวที่สองค่ะ ดิฟ sin y เทียบกับ x ใช่ไหมฮะ และดิฟ sin y เทียบกับ x น้องก็เป็นไงลูก น้องก็ดิฟ sin y เทียบกับ y ก่อนนะครับ และดิฟ sin y เทียบกับ y ดิฟ sin ได้ cos โอเคปะเสร็จแล้วค่อยคูณกับอะไรลูก ดิฟ y เทียบกับ x ทันนะครับ ฉะนั้นไอตัวนี้น้องก็ได้ตัวนี้ออกมานะฮะ ในขณะที่ขวามือค่ะลูก ขวามือ dx by dx ก็คืออะไรลูก ก็คือหนึ่งใช่ไหมจ๊ะ แล้วพอน้องได้ตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ย น้องจะหาว่าเฮ้ย dy by dx เป็นเท่าไหร่หาได้ยัง ได้แล้วนะครับ ลบอยู่ย้ายไป บวก บวกอยู่ย้ายไป ลบ ใช่ไหมจ๊ะ ฉะนั้นน้องจะได้ทันทีนะครับ เป็นซ้ายมือคืออะไรคะ e กำลัง x ลบหนึ่งนะครับ เท่ากับขวามือก็คืออะไรลูก cos y แล้วก็คูณกับอะไร dy by dx ใช่ไหมครับ แล้วพอน้องจะหาว่าเนี่ย dy by dx เป็นเท่าไหร่ น้องก็แค่ย้ายตัวนี้ไปหารทันนะจ๊ะ แล้วพอน้องย้ายไปหารปั๊บเนี่ย ฉะนั้นน้องจะตอบได้ทันทีค่ะ เป็น dy by dx ตัวนี้ก็คืออะไรลูก e กำลัง x ลบหนึ่งแล้วก็หารด้วยอะไรจ๊ะ หารด้วย cos y โอเคไหมคะ จบเนี่ยน้องก็ได้ตัวเนี้ยเป็นคำตอบ ทันพี่เนาะอ่ะ เป็นไงลูก ผ่านไปแล้ว สาม ข้อ implicit differentiation นะครับ อ่ะ แล้วพอน้องได้ สาม ข้อนี้เสร็จปั๊บ เราลองมาดูข้อสุดท้ายดีกว่าจ้ะ ลองมาดูข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสี่นะฮะ ข้อสี่ และข้อสุดท้ายเราต้องเป็นไงคะ เอาให้มันวุ่นวายหน่อยเนาะ เอาให้มันวุ่นวายหน่อย ฉะนั้นน้องดูข้อนี้ค่ะ สมมติพี่บอกว่าพี่มี สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง y กำลังเจ็ดนะครับ แล้วก็ลบกับ สอง เอ็กซ์ นะฮะ เสร็จแล้วตัวนี้เท่ากับอะไรลูก x กำลังห้าบวกกับอะไรคะ สี่ วาย กำลังสามโอเคไหม แล้วก็เหมือนเดิมเลยจ้ะ พี่ถามว่าเฮ้ย แล้วแบบเนี้ยนะ dy by dx เป็นเท่าไหร่นะจ๊ะ ฉะนั้นน้องดูข้อนี้ค่ะ เห็นไหม หมดสิทธิ์จัดรูปนะครับ แล้วพอหมดสิทธิ์จัดรูปน้องหาว่า dy by dx เป็นเท่าไหร่ แน่นอนที่สุดน้องหาได้ด้วยอะไรลูก implicit differentiation ใช่ปะคะ อ่า พี่ก็ลอกโจทย์มาเลยปั๊บนะครับ พี่มีสองตัวนี้เป็นไง เท่ากันใช่ไหมจ๊ะ แล้วพอพี่มีสองตัวนี้เท่ากัน ฉะนั้นแน่นอนที่สุด d by dx นะครับ d by dx ของสองตัวนี้ก็ต้องเป็นไงลูก เท่ากันด้วย ใช่ไหมจ๊ะ แล้วพอน้องมีสองตัวนี้เท่ากันด้วย น้องจะหาว่าเฮ้ย dy by dx เป็นเท่าไหร่หาได้ยัง ได้แล้วนะครับ น้องก็แค่เป็นไงจ๊ะ ดิฟทั้งสองฝั่งเนอะ ดิฟทั้งสองฝั่ง และน้องอย่าลืมนะลูก ดิฟเป็นไงคะ ดิฟกระจายได้ฉะนั้นตัวนี้เป็นไงลูก กระจายเข้าไปได้นะฮะ ตัวนี้กระจายเข้าไปได้ แล้วพอน้องกระจายเข้าไปปั๊บเนี่ย น้องจะทันทีค่ะ เป็นซ้ายมือ ซ้ายมือก็คืออะไรลูก d by dx ของอะไรครับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง y กำลังเจ็ดใช่ป่ะคะ แล้วลบกับอะไรลูก ลบกับ d สอง x by dx ก็คืออะไรลูก ก็คือสอง ทันพี่นะ เสร็จแล้วตัวนี้เท่ากับขวามือค่ะ ขวามือพอน้องเอา diff กระจายเข้าไปปุ๊บ diff x กำลังห้าเทียบกับ x ได้อะไรจ๊ะ ได้ ห้า x กำลังสี่ใช่ไหม แล้วบวกกับตัวที่สองค่ะ diff สี่ y กำลังสามเทียบกับ x น้องก็ได้ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ลูก สิบสอง y กำลังสองแล้วก็คูณกับอะไรจ๊ะ dy by dx ทันพี่ไหม เพราะพอน้องจะหาว่า diff ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ น้องก็ต้อง diff ตัวนี้เทียบ y ก่อนนะจ๊ะ แล้วพอน้อง diff ตัวนี้เทียบ y ปุ๊บสามตบลงมาเลขชี้กำลังลดลงไปหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็คูณกับ diff y เทียบกับ x โอเคเนอะชั้นขวามือน้องก็ได้ตัวนี้นะจ๊ะ แล้วพอน้องได้ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยน้องจะหาว่า dy by dx เป็นเท่าไหร่ แน่นอนที่สุดน้องต้องเป็นไงจ๊ะ น้องต้อง diff ตัวนี้ก่อนใช่ปะต้อง diff ตัวนี้ก่อน และ diff ตัวนี้ diff ได้ไหม diff ได้นะฮะ diff ได้อ่ะสี่เป็นไงลูกสี่เป็นค่าคงที่เนอะฉะนั้นสี่เป็นไงคะเตะออกมาข้างนอก แล้วพอน้องจะ diff สองตัวนี้ว่า diff สองตัวนี้คูณกันเป็นเท่าไหร่ น้องก็แค่ใช้หลักอะไรลูก diff ผลคูณใช่ไหมจ๊ะ มอง x กำลังสองให้เป็นหน้า มอง y กำลังเจ็ดให้เป็นหลังใช่ไหมจ๊ะ แล้วพอน้องจะ diff หน้าคูณหลัง diff หน้าคูณหลังตัวนี้ก็ต้องเท่ากับอะไรลูก เท่ากับหน้า diff หลังใช่ไหมคะ และหน้าก็คือ x กำลังสองคิดทันพี่เนาะแล้วก็ diff หลังค่ะ diff y กำลังเจ็ดเทียบกับ x ก็ได้อะไรคะ น้องก็ได้ตัวนี้เป็น เจ็ด y กำลังหกแล้วก็ dy by dx ทันพี่ไหม diff y กำลังเจ็ดเทียบกับ x น้องก็แค่ diff เทียบกับ y ก่อนนะคะเจ็ดตกลงมาเลขชี้กำลังลดลงไปหนึ่งแล้วก็คูณกับ dy เทียบกับ x โอเคไหมไอ้นี้ก็คือหน้า diff หลังใช่ไหมจ๊ะ เสร็จแล้วก็บวกกับหลัง diff หน้านะครับ แล้วหลังก็คือ y กำลังเจ็ดนะครับ และ diff หน้าก็คือ diff x กำลังสองเทียบกับ x และ diff x กำลังสองเทียบกับ x ได้เลยลูก ได้ สอง x ทันพี่นะคะ โอเคไหมเสร็จแล้วตัวนี้ก็ลบสองนะครับ เหมือนเดิม แล้วตัวนี้ก็เท่ากับขวามือ ขวามือก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ห้า x กำลังสี่บวกกับอะไรจ๊ะ สิบสอง y กำลังสองแล้วก็คูณกับ dy by dx โอเคเนาะทันนะจ๊ะ แล้วพอน้องได้บรรทัดนี้ปุ๊บ อ่า ใกล้จบแล้วฮะ น้องจะหาว่า dy by dx เป็นเท่าไหร่ สี่ ตัวนี้เป็นไงจ๊ะ สี่ ตัวนี้น้องก็แค่กระจายเข้าไปใช่ปะคะ แค่กระจายเข้าไป แล้วพอน้องกระจายเข้าไปปุ๊บ อ่า กระจายเข้าไปคูณตัวแรกค่ะ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด นะฮะ น้องจะได้เป็น ยี่สิบแปด x กำลังสอง y กำลังหก แล้วก็คูณกับ dy by dx นะครับ แล้วก็บวกกับตัวที่สองค่ะ สี่ กระจายเข้าไปก็ได้อะไรลูก แปด x y กำลังเจ็ดใช่ไหมครับ แล้วเสร็จแล้วลบสองคงเดิม แล้วน้องก็ได้ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ลูก ห้า x กำลังสี่บวกกับ สิบสอง y กำลังสอง dy by dx โอเคไหมคะ แล้วพอน้องจะหาว่า เฮ้ย dy by dx เป็นเท่าไหร่ จบแล้วค่ะ เป็นไงลูก จัดรูปเนอะบวกอยู่ย้ายมาลบครับ และอีกก้อนนี้เป็นไงลูก ย้ายไปอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วพอน้องย้ายข้างสลับล่างสร้างรักนะครับ น้องจะได้ทันทีค่ะ เป็นซ้ายมือก็คืออะไรลูก ยี่สิบแปด x กำลังสอง y กำลังหก dy by dx นะครับ แล้วก็ลบกับอะไรลูก สิบสอง y กำลังสอง dy by dx ใช่ไหมบวกอยู่ย้ายมาลบใช่ไหมคะเสร็จแล้วตัวนี้เท่ากับขวามือจากขวามือก็คืออะไรลูก ห้า x กำลังสี่นะครับบวกสองนะฮะลบสองย้ายเป็นบวกสองนะครับแล้วก็ลบกับอะไรลูก แปด x y กำลังเจ็ดใช่ไหมบวก แปด x y กำลังเจ็ดย้ายไปก็เป็นลบ แปด x y กำลังเจ็ด ทันนะฮะโอเคเนอะแล้วพอตัวเองได้มาทันนี้ปุ๊บอ่าน้องจะหาว่า dy by dx เป็นเท่าไหร่อึดใจอีกนิดนึงค่ะ dy by dx เป็นอะไรลูกเป็นตัวร่วมฉะนั้นน้องเป็นไงครับดึงออกมาข้างนอกนะฮะน้องดึงออกมาข้างนอกแล้วพอดึงออกมาเสร็จปุ๊บน้องจะหาว่าเฮ้ยตัวนี้เป็นเท่าไหร่น้องก็แค่ย้ายก้อนนี้เป็นไงลูกย้ายไปหารทันนะคะแล้วพอน้องย้ายไปหารปั๊บเนี่ยจบแล้วค่ะฉะนั้นน้องจะได้ทันทีนะลูกเป็น dy by dx ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่คะ ห้า x กำลังสี่บวกสองแล้วก็ลบกับอะไรลูก แปด x y กำลังเจ็ดนะฮะแล้วก็หารด้วยหารด้วยตัวที่ย้ายมาหารก็คืออะไรคะ ยี่สิบแปด x กำลังสอง y กำลังหกลบกับอะไรคะ สิบสอง y กำลังสองทันนะฮะจบน้องก็ได้ตัวนี้เป็นคำตอบนะครับข้อสี่อาจจะยาวนิดนึงแต่ถ้าเกิดน้องไล่ process ดีๆนะครับหลักการคิดเป็นไงจ๊ะเหมือนเดิมก็คือน้องใส่ d by dx เข้าไปทั้งสองด้านนะครับเป็นไงบ้างคะโจทย์ implicit นะครับเหมือนเดิมนะฮะถ้ารู้สึกว่าน้องยังไม่แม่นต้องเป็นไงลูกกลับไปดูทบทวนเพิ่มเติมนะและสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะลูกโชคดี and สวัสดีค่ะ